สวัสดีครับ การที่ผมมาอยู่เรอัลมาดริดครั้งนี้นะครับ เออก็ผมก็มาอยู่เรอัลมาดริดไม่นานเนี่ยครับ นัดแรกผมก็ได้ลงแข่งขันกับเอ่อการท่าเรือไทยครับ อืมทางเราก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แต่ในเกมนั้นซึ่งครึ่งหลังนี่ผมปวดขี้มากเลยครับ ก็ต้องเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ มันเลยทำให้เสมอ
ใจเย็นเว้ยเพื่อนใจเย็น
ถ้าผมลงก็มีโอกาสชนะมากอะเพื่อนๆเขาคิดว่าผมไม่ตั้งใจเล่นนะครับ แต่จริงๆครับผมปวดขี้ครับ การปวดขี้มันห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็ผมก็ต้องเข้าห้องน้ำอะครับ โอ้โหปวดไหลมากเลยก่อนลงแข่งขันนี่ผมได้กินมะม่วงน้ำปลาหวานไปครับ คือนักเตะการท่าเรือไทยข้อน้ำพ่วงน้ำปลาหวานให้ผมกินครับ ผมก็กินเยอะครับเพราะมันอร่อยมากเลยครับ คือมันเปรี้ยวมากครับ คือมันมีกลิ่นน้ำปลาหวานเค็มๆเปรี้ยวๆครับ ผมชอบมากเลยครับ ผมว่าจบเกมนี้ผมจะไปหามะม่วงน้ำปลาหวานกินครับ ผมไม่รู้ว่ามีขายแถวไหนครับ แต่ผมก็จะไปครับเพราะมันอร่อยจริงๆครับ ผมชอบมะม่วงปลาหวานมากครับ I love น้ำปลาหวานครับ ผมจะตามหามันให้ได้นะครับ เพราะผมชอบมากครับน้ำปลาหวานครับ แม้ผมจะต้องย้ายไปเล่นให้กับประเทศไทยก็ตามครับ เพื่อมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ ผมรักน้ำปลาหวานจริงๆ